อ๋อก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Dingสายแอ๋นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่บางคล้า อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ อี พี สามนะฮะ นะฮะ อี พี สามนะครับผม เดี๋ยวนี้จะมาตกกุ้งอย่างเดียวนะฮะจะไม่ตกปลาเลย จะลองใช้เบ็ดเล็กตกกุ้งดู ไม่รู้จะได้แต้มเยอะหรือเปล่านะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะย้ายไปตกฝั่งนู้นดูนู่น ฝั่งนี้ตกไปแล้วเดี๋ยวจะ ลองตกฝั่งนี้ดูนะฮะ ที่บางคล้าธารารีสอร์ทนะครับผม นี่ ครับเดี๋ยวจะย้ายมาตกฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็หมายสวยนะครับผม นะฮะ นี่ หมายสวยนะครับ นี่ฮะ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวไปคอยติดตามรับชมกันเลยนะครับผม อ่าครับผมนี่คันเบ็ดคันเบ็ดที่ผมใช้นะฮะ จะเป็นคันเล็กนะครับผม ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะ เป็นคันเล็กอะครับ อ่าก็ใช้ปลายอ่อนหน่อยนะฮะเวลากุ้งมันดึง หรือจับตัวเบ็ดอะครับมันจะจะได้รู้นะฮะ รอกก็เป็นรอกเบอร์ห้าร้อยครับรอกตัวเล็กนะฮะ จะรอกตัวเล็กนะฮะ จะเป็นคันสั้นนะครับผม เห็นไหมฮะ ปลายอ่อนๆหน่อยนะครับ อ่านี่ฮะตัวเบ็ดตกกุ้งนะฮะ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับผมเห็นฮะ ผมใช้ตัวเบ็ดนี้นะฮะเบอร์หนึ่งนะฮะ นี่ฮะก็มัดชุดเบ็ดตกกุ้งเสร็จแล้วนะฮะ <coughs> นี่นะ นี่ตัวเบ็ดตกกุ้งนะฮะ นี่อ่ะไม่ต้องยาวมากนะฮะหยอดตะกั่วนะฮะ แบบนี้นะฮะ เกี่ยวไส้เดือนหรือกุ้งฝอยหรือจะใช้ได้ตกก็ได้นะครับหัวใจกุ้งหัวใจไก่ ไม่ต้องยาวนะฮะผมใช้สั้นๆ ประมาณคืบกับคืบกับนิดๆนะฮะ คืบกับอีกนิดนึง นี่นะครับผม ไปรับชมกันเลยครับ นี่ครับผมมาเลยนะครับหนึ่งตัวนะฮะ เต็มปากเลยฮะกินไส้เดือนนะครับผม
เดี๋ยวค่อยเปิดคลิปทีหลังว่าถ่ายไว้ก่อน
โอเคครับผมไปกันต่อครับ นี่อันนี้กุ้งแน่นอน อันนี้กุ้งแน่นอน มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ถอยต้องถอยอย่างนี้
เออเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ถ้าถอยต้องถอยอย่างนี้
อืมเนี่ย
มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ เห็นไหมฮะ จะย้อนแสงหน่อย แดดมันส่องพอดีโอ้หนีบหนีบหนีบ นี่นะฮะ ดูไซส์ฮะ เต็มปากนะครับผม ได้เดือนนะฮะ เดี๋ยวผมไปกันต่อครับ หิน ติด
ฮะ
ติดอีกแล้วย่า
ติดไหมได้ไหมเนี่ยอยู่ไหม
ไม่รู้
อยู่ดิ
โอ้อยู่เว้ยกุ้งใหญ่
อยู่ ตกเบ็ดมาอย่างนั้นยังไม่อยู่เหรออะไรกันอ่ะ
กุ้งใหญ่
เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
เออน่ะ นึกว่ามัน
มาอีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม
นึกว่ามันกินแล้วนอน
โอ้นี่ไซส์โอเคนะฮะ นี่ฮะ ไซส์โอเคครับผมเต็มปากนะฮะ เต็มปาก นี่กินอีกแล้วฮะนี่ กินอีกแล้วนะฮะ
อยู่ไหม
ปลาวะเนี่ย
ฮะ ปลาเหรอ
ปลา ปลาแอบมากินนะฮะตกกุ้งเลยปลาแอบมากินนะครับผม อืมทางนู้นนู่น
อืมมันก็ยังไปไกลแท้ ปลาเหรอ
ปลา ขยงครับขยงไซส์ใหญ่
เออขยงอ่ะ
ขยงไซส์ใหญ่นะครับผม
น่ะน่ะ
เนี่ยกุ้ง
ฮะ
อันนี้กุ้ง กุ้งใหญ่ มาแล้วครับกุ้งมาแล้วฮะ อย่าหลุดเด้อ เออ กุ้งตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหดูดึงคันดินึกว่ากุ้งดึงเหมือนกุ้งเลยอ่ะ
เฮ้ยปรากฏที่ไหนน่ะ ปรากฏแล้วน่ะ
เออดึงตึ๊ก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 เหมือนกุ้งเลยอ่ะเออ
ปรากฏแล้วน่ะ อุ้ยดูมันกินแล้วท้อง
มาตกกุ้งเนี่ยไม่ได้มาตกปลา มาเอากุ้งนะเนี่ย ตาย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  น้ำไหลกลับแล้ว รู้เลยเนี่ย เนี่ยมันไหลกลับแล้วเนี่ย น้ำเริ่มไหลกลับแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ยังไหลฝั่งนู้นอยู่นะฮะ เนี่ย นะฮะ น้ำเริ่มวนกลับแล้วนะฮะ
จริงจริงตกแรงลงไหม
เออนี่ก่อน ปล่อยมันกินก่อน โอ้ยหลุดโอ้โหกุ้งใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยดึงหลุดเลยอ่ะ โอ้ตาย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  เก็บถุงตัวเองไว้ด้วย นี่ เอาละครับท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวฮะ เต็มปากเลยนะครับผม โอ้ โอ้ยจับไม่นิ่งเลยเว้ย เนี่ย เต็มปากเลยนะครับผม โอเคครับผมไปกันต่อครับ กลืนฮะ กลืนนะครับ
หลุดเฉยเลยเมื่อกี้ สายเสื้อไปพัน
ฮะ
เลยหลุดเฉยเลย
อะไรอ่ะ
สายเสื้อไปพันรอบ ดึง
โอ้ย
นี่ ตั้งเปิดกล้องยัง
นี่มาแล้วครับ มาอีกแล้วครับผมหนึ่งตัวนะฮะนี่ เต็มปากนะครับผมเต็มปากเลยนะฮะ ไซส์โอเคนะครับผม
โอ้ยอ้วนดึงอีกแล้วมั้ง ติดไหม ติดไหม อันนะ ปลาอะไร ติดไส้เดือน
เดี๋ยวไปดูครับปูเสิร์ชได้อะไร
เก๋าอะ
ปูเสิร์ชได้ปลาอะไรดูดิ
ปลาเก๋า
เฮ้ย ปลาเลยเนี่ยลองดิ
ปลาเก๋า
ปลาอะไรกระพงวะ
ไม่ใช่
ปลาปลาม้า
ปลาม้าเหรอ
ปลาม้า น่าจะใช่นะ ถ้าไม่ผิดนะ ใช่ปะ เดี๋ยวดูดิ ปลาม้า
ปลาม้าเหรอ
ปลาม้าปลาม้านี่ฮะ ดูไซส์นะฮะ
ว่าต้องได้แน่เลย
ดูไซส์นะฮะน่าจะใช่นะฮะ
ใช่เหรอ
น่าจะเป็นปลาม้าใช่ใช่ใช่
ปลาม้าดิ
นี่
ปลาม้าหรือกระพง
ที่ขาดที่ขาดต้องหลุดก็หลุด
ปลากระพงปลากระพงมากกว่า
กระพงหรือเปล่า
ปลาม้า
ปลาม้าเหรอ
โอเคครับผม ได้มาอยู่
ทำไม
น่าจะเป็นปลา
ป่า ตะเพียน
ปลาโอ้โห โอ้โหขยง ขยงไซส์ใหญ่นะครับ เบ็ดใช้เบ็ดไอเนี่ยตัวเบ็ดตกกุ้งนะฮะมันก็ติดนะครับผมเนี่ย โอ้ไซส์ใหญ่ ทำอะไรไม่รู้เนี่ย ลอกติดอะไรวะ ปลา เนี่ย ตกกุ้งได้ปลานะครับ มาครับมาแล้วใช่หรือเปล่า ใช่กุ้งไม่ใช่ ใช่กุ้งไม่ใช่ โอ้ปลานะครับ เป็นปลานะครับไม่ใช่กุ้งนะฮะเนี่ย โอ้ยขยง ขยงฮะ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับท่านผู้ชมประมาณหกโมงฮะ มืดไวนะครับ กุ้งก็กินเรื่อยๆนะฮะแต่มันมันตวัดไม่ค่อยติดนะฮะ เวลามันมันเอา ก้ามมันหนีบแล้วมันมันไม่เข้ามันไม่โดนจังหวะช่วงเข้า ตัวเบ็ดนะฮะ ก็มันยังดึงอยู่นะฮะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นหญ้ากับปูตกอยู่ก็ได้หลายหลายตัวเหมือนกันนะครับผม เราลองเปลี่ยนมาเฝ้าฝั่งนี้ดู อืม อืมโอ้โหปลานะครับ เพียนนะฮะ จะเพียนนะครับผม อืม
เอาปลั๊กมันอยู่ข้างนอกอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม อืมเฮ้ยหลุดโอ้ใหญ่ด้วยอ่ะ เฮียยังใหญ่ตัวนี้ใหญ่
เรียบร้อยไปดิ
โอ้ยเฮ้ย
มันใหญ่ไหมวะเบ็ดอ่ะ
ดึงงงเลยอ่ะ มาแล้วครับไม่รู้ปลาหรือกุ้ง ไม่รู้ปลาหรือกุ้งไอ้กันกันแล้วดิ
หลุดปะ หลุดปะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม
โอ้กุ้งตัวใหญ่เลย
มาครับกุ้งตัวใหญ่ครับ นี่นี่เฮ้ยเมื่อกี้ใหญ่กว่านี้ นี่เต็มปากเลยนะ โอ้เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้ครับโอ้ย เสียดายตัวเมื่อกี้
จับถ่ายรูปก่อนดิ ถ่ายรูปโพสก่อน
ลองยกเลยนะ หลุด ไอ้ยา เนี่ยกำลังกินเลยเนี่ยดูดิ เฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ครับผมมาอีกตัวแล้วนะฮะ กดถ่ายไม่ทันนะฮะอันนี้กินไวนะครับ นี่ กินได้เรื่อยนะครับ โอเคครับผมเต็มปากนะฮะด้วย
แค่นี้แค่นี้
เต็มปากนะฮะโอเคครับผมกัน
เห็นไหม
ไม่ไม่รู้อะไร
กุ้งนะ ปลาแล้วครับ
ปลาครับผม โหดึงเหมือนกุ้งเลย เนี่ย ตกปลาได้กุ้ง
ตกกุ้งในปลา
เออตกปลาได้กุ้งตกกุ้งได้ปลา นี่ครับผมไม้หนึ่งแต้มนะฮะ กินนิ่งๆเลยนะครับไม่ดึงนะฮะนี่ฮะ ไซส์ก็โอเคครับผม อันนี้ติดติดกีมันนะฮะเนี่ยฮะ ฮะ กุ้งครับ เนี่ยโอเคครับผม โอ้นึกว่าปลาขยง นึกว่าปลาขยงนะ เอ่อก็อันนี้ย้ายน้ำลงเยอะเลยนะฮะ นี่ก็ย้ายมาฝั่งเก่านะครับ เอาไฟวันนี้เอาไฟมาติดด้วยนะฮะแต่ว่าจะสว่างหน่อย คลิปที่แล้วไม่มีไฟนะฮะ เนี่ยฮะจะมีแค่ไฟหลอดเนี้ยฮะ มันก็จะมืดๆนะฮะแต่อันนี้นี่เอาไฟมาเองนะครับ สว่างกันไปเลย เห็นไหม อันนี้น้ำก็ลงน้ำลงเยอะนะฮะเห็นไหม น้ำลงเยอะเลย โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปเฝ้ากุ้งกันต่อนะฮะ ก็ มันเงียบๆไปนะฮะช่วงนี้ เงียบๆไปสักพักแล้ว ก็ยังมีตอดตึกๆๆเรื่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับผม กดถ่ายไม่ทันนะฮะโอ้โห นี่นะครับมาอีกหนึ่งเลยนะฮะ ดูไซส์นะฮะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
ดูไซส์ดูไซส์นะครับผมนี่นะฮะ
ยาวไปไหนแล้ววะ
อ๋อ นี่ฮะ
กล้องน่าจะตั้งอย่างนี้นะมันจะได้เดินอย่างนี้ได้
โอเคครับผม เดี๋ยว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 
นี
เอาแล้วแล้วแล้ว
่
เอานี่ขยงนี่ นี่ขยงนะฮะที่กินคันนึงกินมาอยู่เมื่อกี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวกุ้งกำลังกินอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ก็ใส่มือแล้ว นะ
มันมันเอาหลบไปก่อนหลบไปก่อนมาแล้วมาแล้ว
ก็นอนไม่ได้ทั้งคืนอ่ะ
พลาดด้วยเนื้อพลาดไปนู่นนะไม่รู้หรอก เนี่ยกำลังดึงอยู่นะดูฮะ
ถ้าเอายาหม่องยานวดแบบผมอ่ะมันมันมันเทา
ดูปลายคันนะฮะ กุ้งกินมันจะค่อยๆโน้มลงนะครับผมเนี่ยถ้ากุ้งกินฮะนี่ฮะ ถ้ากุ้งกินมันจะดึงอย่างนี้นะถ้าปลากินมันคือมันจะตึ๊กๆนะ ถ้ากุ้งกินมันก็คือจะค่อยๆจับโน้มโน้มโน้มลงนะฮะ นี่ฮะกำลังจับอยู่นะจับเหยื่ออยู่ แต่ไม่รู้ตัวเบ็ดจะเข้าปากหรือเปล่า
จะเข้าปากเราก็
น้องไก่จะเข้าปากอะว้า
มันไกลไปป่ะ
มันกำลังจับอยู่เนี่ย เดี๋ยวให้มันเข้าปากดีๆก่อน เพราะตวัดหลายรอบแล้วมัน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 หลุดไงมันเหมือนจับจับไม่เต็มที่อ่ะ เนี่ยเห็นไหม
เห็นปะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่นะฮะ เอาละครับเอาเลยครับเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้ว เอาละฮะ นี่นะครับเอาอีกแล้วครับ อืมมาแล้วครับมาแล้วครับ ทุกคนดูทุกคนดู นี่ฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับทุกคนดู ทุกคนคืออะไรโอ้โหทุกคนดูครับ ทุกคนดู ทุกคนดูนะฮะ ทุกคนดูนะครับผมนี่ โอ้โหจับไม่ได้เลยดูกล้ามดิ
ระวังนะ
ทุกคนดูนะฮะ
นี่ไม่ปล่อยเลยนะที่บอกให้
ทุกคนดู
โทรศัพท์พี่อยู่ไหนวะ
โอ้โห
กล้องชัดหน่อย
นี่
โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเพิ่ง เต็มปากอะ ดูนะ ดูกล้ามนะดูดูแขนนะ นี่พอเลยนะฮะดู โอ้โห
จะเดือนนะ
ไส้เดือนครับผม เนี้ย
อ๋อติดอันนั้นหน่อยเดียวเองติด
ใช่มันมันกินอยู่ไงเมื่อกี้ โอ้
มันกินเนี่ย
โอเคครับผม นี่นะครับผม กุ้งมาอีกหนึ่งนะฮะ โอ้รอบดึกก็เข้าเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวนะฮะ นี่นะครับผม ดูไซส์นะฮะ โอ้โหดีจังเลย นี่นะครับผม ก็เต็มปากเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ มาเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับผมไปต่อเอาแล้วเอาแล้วเอาเยอะ
ฮะ
เอาเยอะเอาเยอะผู้ชมผู้ชมดู ผู้ชมดู เอาเยอะนี่ฮะ เวลากุ้งมันกินนะดูนะ โอ้โหไม่อยู่ ไอ้ยา
อยู่ไหม
ไม่อยู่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  อือหือ เละเลยเอาใหม่นะฮะเอาใหม่เอาใหม่ ไม่แล้วครับทุกคนนี่มาอีกหนึ่งตัวนะฮะ โอ้โหตัวใส่ปิ๊งเลยนะครับผม โอ้โห น่ากินมากอ่ะ โอเคครับผม ครับผมตอนนี้ก็เช้าแล้วนะฮะเมื่อคืนก็เข้านอนตีสี่ครึ่งนะฮะ เข้าไปงีบซะหน่อยนะครับก็มาต่อตอนเช้ากันต่อนะครับผม เมื่อคืนก็ได้
เกลียดนั่นก็เลยก็ปล่อยให้นอนซะเลย
ติด พอมันติดติดไอ้สว่างข้างล่างก็ เก็บเลยนะ เนี่ย มาต่อกัน มาต่อกันตอนเช้านะครับผม อากาศดีนะครับเย็นๆ เนี่ยก็มีเรือเรือเขาตกลอยลำตกกุ้งอยู่เห็นไหมฮะ นะฮะ ตกกันอยู่ห้าหกคนนะฮะ เดี๋ยวเราก็ ต่อตอนเช้าอีกสักพักนะฮะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ มาอีกตัวแล้วนะครับตอนเช้านะฮะ เนี่ยตัวไซส์เล็กนะครับ โอ้เนี่ย เต็มปากนะครับ ตอนเช้านะไซส์ ไซส์ขนาดนี้ฮะ โอเคครับผม ปรากฏนะฮะ ปรากฏครับผม ปรากฏอีกนะฮะ ปรากฏอีกนะครับผม โอ้ดึงเหมือนกุ้งเลยนะเออก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาสรุปผลงานให้ดูนะฮะ โอ้โห ยกไม่ขึ้น บัว ยกให้หน่อยเร็ว นี่ดึงดึงให้หน่อย อ่ะ นี่ฮะเดี๋ยวดูนะฮะ อ่ะ นี่ครับ ปลานะฮะ วาง โอ้ นี่ฮะ ปลา
ปลาอะไรตู้เย็นยังไม่ได้ออกมาเลยน่ะ
ปลาที่ได้นะฮะ เอามาแล้ว
นี่ไง
นี่นะฮะ
โอ้ยไม่แกะใส่อ่ะ
เอากุ้งยกกุ้งขึ้นมา
เอาเนี่ย
เนี่ยปู ยกกุ้งขึ้นมาก่อน
ไม่แกะ
ยกกุ้งขึ้นมากัน นี่กุ้งนะฮะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอีกเลย
นี่ ไอ้กุ้งนะครับผม
เอาแล้วไปเอาออกไหนอ่ะ
นี่นะฮะไอ้กุ้งนะครับผม
ดูเนี่ยมันกินถ้าเหลือแค่นั้นอ่ะ
นะฮะ อ่า
มันกินกัน
นี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวดูของผม นี่ผมตัวคนเดียวนะฮะนี่ดูของผม นี่แยกกระชังกันนะฮะ อันนั้นใส่รวมหลายคนนี่ดูของผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะ โอ้ย นี่นะครับตกคนเดียวนะฮะนี่ นี่ฮะกุ้งใหญ่ ตัวเบ้อเลยฮะ ปลา โอ้ กุ้งใหญ่หลายตัวเลยนะฮะ ก็โอเคครับผม ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ก็กด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมกำลังกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็คอยติดตามว่าผมจะไปทำคลิปที่ไหนกันต่อ แล้วก็ จะหาหมายเด็ดๆมาให้ ชมกันนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ